ที่นี่สถานีรถไฟวัดงิ้วรายที่นี่สถานีรถไฟวัดงิ้วรายขบวนรถจอดสถานีรถไฟวัดงิ้วรายเป็นรถพิเศษจำนวนที่หนึ่งหนึ่งหกเดินทางส่งผู้โดยสารสถานี นครปฐมชุมแพสถานีธนบุรีท่านผู้โดยสารที่ลงสถานีรถไฟวัดงิ้วรายโปรดนำสัมภาระท่านลงที่เรียบร้อย เมื่อรถออกสถานีรถไฟวัดงิ้วรายไปแล้ว อยู่รับส่งที่สถานีวัดสุวรรณเป็นสถานีต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยขอบคุณครับ